ครับมื้อนี้ก็สิพาพี่น้องมาเบิ่งว่านไม้ดีดอีกจักคลิปครับมื้อนี้สิเอาตำรามาให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะครับ ระหว่างตำราในช่วงยุคต้นแล้วก็ช่วงยุคกลางครับว่าเพิ่นได้เปรียบลักษณะที่แตกต่างกันในลักษณะใดเนาะครับ เพราะว่า ว่านกลุ่มนี้ก็ถือว่าในช่วงปัจจุบันก็ถือว่ามีการขัดแย้งกัน โดยมากหลายครับ เพราะว่าตำราเพิ่นก็ได้บันทึกไว้ในคนละลักษณะเนาะครับ ระหว่างตำราเก่ากับตำราในยุคกลางครับสำหรับ ว่านในกลุ่มว่านทิพยเนตรครับ ครับถ้าเป็นตำราในช่วงยุคกลางครับ ก็คือต้นนี้ เราอาจสินำมาเล่นเป็น ว่านทิพยเนตรครับ เพราะว่า ลักษณะของเพิ่นสิมีลักษณะที่ตรงกับว่านทิพยเนตรในตำราในช่วงยุคกลางครับสำหรับต้นนี้เนาะครับ แต่ว่าถ้านำไปเทียบกับตำราในช่วงยุคต้นครับ ต้นนี้สิเป็นลักษณะของว่านไม้ดีดครับสำหรับ ต้นนี้เนาะครับ ครับเราก็มาทวนลักษณะที่ตำราในช่วงยุคต้นเพิ่นได้เปรียบเทียบไว้จักเล็กจักน้อยนะครับเพื่อมีบางท่านที่ยังบ่เคยเข้าไปรับชม คลิปก่อนที่ผมเคยลงในช่วงปีกายเนาะครับ ครับในตำรายุคต้นมันก็ได้เปรียบเทียบลักษณะครับก็คือต้นละใบคล้ายกับขมิ้นอ้อยครับหัวมีลักษณะคล้ายกับหัวกระทือหรือว่า บางตำราเพิ่นก็ได้เปรียบเทียบไว้ว่าคล้ายหัวขมิ้นครับสำหรับ หัวว่านชนิดนี้เนาะครับ ครับส่วนเนื้อในหัวของเพิ่นก็มีลักษณะเป็นสีขาวครับเดี๋ยวมื้อนี้ผมสิให้พี่น้องเบิ่งลักษณะหัวของเพิ่นนำเนาะครับ ส่วนเนื้อในหัวของเพิ่นก็มีลักษณะเป็นสีขาวครับมีกลิ่นหอมเย็นเนาะครับแต่ว่าก็สิบ่รุนแรงปานใดเนาะครับสิมีกลิ่นหอมเพียงอ่อนๆครับ ครับสำหรับ ใบของเพิ่นครับด้านหน้าใบของเพิ่นก็มีลักษณะเป็นลายสีขาวครับส่วนด้านหลังใบของเพิ่นก็สิมีออกเป็นสีน้ำตาลครับออกเป็นสีน้ำตาลอมม่วงจักหน่อยเนาะครับ หรือบางตำราเพิ่นก็ได้เปรียบเทียบไว้ว่าครับหลังใบเพิ่นสิมีลักษณะสีแดงดุจดังลูกหว้าแก่ๆครับ ครับนี่ก็คือลักษณะด้านหลังใบของเพิ่นครับในช่วงเวลาที่เพิ่นขึ้นประมาณ 2-3 ใบเนาะครับสิมีลักษณะออกเป็นสีน้ำตาลอมม่วงแก่ๆแบบนี้แหละครับ แต่พอเวลาที่ใบของเพิ่นครับได้ประมาณ 3-4 ใบเนาะครับเพิ่นก็สิเริ่มออกมาในลักษณะออกเป็นสีเขียวครับผสมด้วยสีน้ำตาลจักเล็กจักน้อยเนาะครับนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงของว่านชนิดนี้ครับ ครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งความแตกต่างของตำราครับเริ่มจากตำราในช่วงยุคต้นก่อนเนาะครับ พี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะที่ผมขีดไว้ครับว่า เพิ่นได้ระบุไว้ว่าหน้าใบต้องมีลายสีขาวครับด้านหลังใบออกเป็นสีน้ำตาลเนาะครับ นี่ก็คือความแตกต่างของตำรายุคต้นครับเดี๋ยวเราเบิ่งตำรายุคกลางเนาะครับ นี่ก็คือที่ผมขีดไว้พี่น้องเบิ่งครับหน้าใบลักษณะหน้าใบของเพิ่นสิมีลักษณะเป็นสีเขียวตลอดครับด้านหลังใบของเพิ่นสิมีลักษณะสีแดงเรื่อๆครับออกเป็นสีน้ำตาลนำเนาะครับ นี่ก็คืออีกสาเหตุหนึ่งครับที่เราสับสนในต้นว่านในกลุ่มนี้จักเล็กจักน้อยเนาะครับในช่วงปัจจุบันครับเพราะว่าถ้าตำรายุคต้นของว่านทิพยเนตรครับเพิ่นสิระบุไว้ว่าลักษณะหน้าใบของเพิ่นสิมีลักษณะเป็นสีเขียวล้วนครับ อันนี้เป็นตำราของว่านทิพยเนตรครับพี่น้องคงสิเห็นขีดเนาะครับเพิ่นสิบอกลักษณะว่า ด้านหลังใบมีสีม่วงสลับเขียวครับด้านหน้าใบสิมีสีเขียวอ่อนๆครับ นี่ก็คือเป็นขีดที่ตาเชยเพิ่นได้ขีดไว้ครับก็ขอขอบคุณตาเชยครับที่เพิ่นได้บอกรายละเอียดไว้เนาะครับ ใบนี้ก็ถือว่ามีลักษณะที่คล้ายกับว่านทิพยเนตรครับที่ด้านหลังใบเพิ่นได้เปรียบเทียบว่ามีสีเขียวสลับม่วงเนาะครับแต่ว่าถ้าเราไล่เบิ่งจากใบ1ถึงใบ2ครับเราสิเห็นลักษณะออกเป็นสีน้ำตาลอมม่วงแก่ๆเนาะครับ ถ้าเป็นว่านทิพยเนตรเพิ่นก็ต้องมีลักษณะที่เป็นสีม่วงสลับเขียวตั้งแต่เริ่มต้นที่ออกมาใหม่ๆครับสำหรับใบว่าน ทิพยเนตรเนาะครับ เราสิบ่เห็นลักษณะออกเป็นสีเข้มในลักษณะนี้ครับสำหรับด้านหลังใบของเพิ่นครับ แต่ถ้าเราเห็นลักษณะใบที่3ที่4ของเพิ่นครับเป็นสีม่วงสลับเขียวนั่นก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงของใบว่านเพียงแค่นั้นล่ะครับ เพราะว่าว่านกลุ่มนี้ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงได้ง่ายครับสำหรับว่านในกลุ่มว่านทิพยเนตรเนาะครับ ครับเรามาฟังสรรพคุณของเพิ่นจักเล็กจักน้อยครับแล้วก็จั่งไปเบิ่งหัวของเพิ่นไปนำเนาะครับ ครับสำหรับว่านไม้ดีดครับก็สามารถแก้โรคตาได้ทุกชนิดครับที่ตำราเพิ่นได้บันทึกไว้เนาะครับก็คือเวลาที่เรานำไปใส่ครับให้เอาว่านนี้ครับมาปอกเปลือกแล้วก็นำไปปิ้งไฟพอเกรียมครับ ก็นำไปแช่กับเหล้าโรงหรือว่าเหล้าขาวนั่นเองครับแล้วก็นำพิมเสนมาใส่จักเล็กจักน้อยเนาะครับแล้วก็นำไป หมกไว้กับข้าวเปลือกครับไว้จัก3คืนเนาะครับแล้วก็นำมาหยอดตาแก้โรคตาได้ทุกชนิดครับบ่ว่าสิเป็นตาแดงหรือว่าตา มัวตาฟางหรือว่าตาต้อตาแฉะต่างๆเนาะครับหรือว่าริดสีดวงตาก็สามารถนำไปรักษาได้เนาะครับ ก็คือสิมีสรรพคุณทางด้านรักษาเกี่ยวกับโรคทางดวงตาได้ทุกชนิดครับแต่ว่าการนำไปใช้ผมก็อยากให้พี่น้องปรึกษาแพทย์แผนไทยผู้ที่เพิ่นเชี่ยวชาญครับเพื่อ ความปลอดภัยของสุขภาพร่างกายของตัวเราเองครับเพื่อเราสิบ่ได้ผิดพลาดในการนำไปใช้เนาะครับ ผมก็บ่อยากสนับสนุนให้พี่น้องนำไปใช้โดยตัวเองครับสำหรับการนำว่านชนิดนี้ไปใช้เนาะครับ ครับพี่น้องก็คงสิเห็นลักษณะหัวของเพิ่นแล้วนะครับก็คือ เนื้อในหัวของเพิ่นก็สิมีลักษณะเป็นสีขาวในลักษณะนี้แหละครับ กลิ่นของเพิ่นก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆครับสำหรับว่านไม้ดีดเนาะครับ ตามหลักถ้าเราขุดมาได้สมบูรณ์ครับเราสิเห็นว่าหัวของเพิ่นสิมีลักษณะติดกันครับแต่ว่าหัวนี้เพิ่นก็อาจสิขาดออกจากกันเนาะครับนี่ก็คือรอยขาดของเพิ่นครับที่ขาดออกจากหัวอื่นเนาะครับ เพิ่นสิบ่มีลักษณะเป็นหัวเดียวโทนๆในลักษณะนี้ครับเพิ่นสิมีลักษณะติดกันเป็นแถวออกไปเนาะครับสำหรับ ว่านไม้ดีดครับ ครับพี่น้องก็คงเห็นลักษณะของเพิ่นแล้วนะครับสำหรับส่วนต่างๆของเพิ่นครับ ถ้าผมผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์ทุกท่านครับ หรือท่านใดที่มองเห็นว่าว่านที่ผมลงไปครับบ่ตรงกับตำราก็ ชี้แจงมาได้เนาะครับเดี๋ยวผมสิทำการลบคลิปให้ครับครับคลิปนี้ก็สิพาพี่น้องเบิ่งไว้เพียงแค่นี้นะครับสวัสดีครับ